แกเข้าใจไหม
ผมคบกับเพื่อนที่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่
มันเข้าใจบางคนมันเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่แกก็รู้ใช่ไหม
ใช่ เออ
ฆ่ากันตีกันทั้งน้ำกระท่อมทั้งกัญชาทั้งยาบ้าแกรถตำรวจเนี่ยทั้งหลังมีไม้ค้ำคอแก ไม่ต้องวางแกแผนได้หมดแล้วอ่ะ
นี่พี่ผมให้นี่ นี่ไก่
เออ
KFC
ขอบคุณมากครับ
อ่าใช่เมื่อกี้ผมไปกินไก่
เห็นไหม
KFC มา นี่
ดีแล้ว
<laughs> ใช่ก็
เนี่ยแกได้บุญนะรู้ไหมนะโอ้โหเป็นไรแล้วอ่ะ
เออครับ ผมคุยกับเพื่อนอยู่ว่าจะให้ของ
ไล่
ค่ะ
แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเอาของไงก่อนได้เวลาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวพี่จะได้มีกินมีใช้ ผมชอบคนขยัน ชื่นชมไหมอ่ะ70ขึ้นยังทำมาหากิน
รถลายโซล่าที่เกษม ทางข้าวแกงยาระบาดที่เกษมมีเลนเดียวอ่ะ
เหรอ
ทางไปมหาชัยโอ้แกนี่ไล่แล้วนี่หว่า ชีวิตฉันเนี่ยถ้าเล่าแล้วโห
ยาว
อยากเล่น ไม่ใช่คนรวยนะ ไม่บอกแกรู้ว่า ยืนเฉยๆมึงไม่ยน
ผมไม่มาชนหรอพี่เฮ้ยมีกระจกด้วยเหรอ
ฮะ
จก
กระจกก็เก็บเอ้า
หล่อไหม
ก็รถก็ต้องแปลกๆก็ดิ จะไปหวีอะไร
หล่อ
มันต้องแปลกเขาทำกินน่ะเราก็ไม่ได้ไปด่าพ่อล่อแม่ใครไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
อ๋อ
เนี่ยดูอ่ะ
แต่พี่ก็ไม่ได้ผมยาวนี่
อ้าวก็เล่นกับฉันเล่นยากนะ
มันมีของขลังอะไรไหมเนี่ย
ก็ไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้ใครกันใช่ไหมมันก็ขำๆดีเหมือนกันนะ
เออ เออ
แล้วก็ดูดิ ไม่เคยยุ่งกับใคร
เออสู้ชีวิต นี่เชียร์ให้ของ ไก่ KFC พี่ค่ะ นี่ไงไก่ KFC โอ้ยชนชนตรงนี้ นี่ ให้พี่เขาไปกิน อ่ะพี่เขามีข้าวด้วยนี่หว่า แล้วก็ข้าวเหนียว นี่ต้องเป็นคนใจดีวันนั้นก็บริจาคให้ป้าเล็กครัวควันฟืน100 บาทอันนี้ก็ให้ไก่ KFC พี่เขา ก็มีกินแล้วมีเหลือก็มีกินแล้วมีเหลือแล้วก็ให้คนอื่นนะพี่ แบ่งปัน ใช่
รวยอย่างเงี้ย
ไปไหนอะพี่
เอาของไง
โอเค ไว้เจอกัน ตอนนี้เชียร์ซ่อมแอร์หึ
ไม่มีไม่เอา ไม่มีไม่เอาเอาอยู่แล้ว
เออตอนแรกนึกว่าเขาจะปฏิเสธ ให้ของขวัญพี่คะ โอเค ทุกคนแค่นี้แหละ ว่าไลค์ให้ของขวัญพี่เขา บ๊ายบาย